ค่ะสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะจะมาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีมีนนะคะในช่วงวันที่ 1-15 เมษายนนี้นะคะ 2564 นะ มาดูกันพลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเป็นการ เปิดดูพลังงานบางส่วนเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะสามารถดูไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะแล้วก็นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ นกจะดู3สถานะนะคะคนโสดคนคุยสถานะไม่ชัดเจนและคนมีคู่ค่ะเรามาเริ่มจากคนโสดกันนะคะ ค่ะคนโสดนะคะชาวราศีมีนนะ มาดูกันนกก็เปิดไพ่ออกมาแล้วนะคะหน้าไพ่ก็เป็น Judgment นะคะThe Emperor นะคะ Three of Swords แล้วก็มี The Star ขออภัยค่ะโดนกล้อง The Star นะคะ ในช่วงนี้คนโสดเหมือนคุณไปได้รับรู้อะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับ ที่มันมีผลกับความรู้สึกของคุณอ่ะคุณอาจจะ คุยกับชาวราศีเมษหรือใครก็ได้หรือคนชาวต่างชาติก็ได้นะคืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกอยากจะจริงจังกับเขาอะนะคุณโสดนะแล้วทีเนี้ยคุณก็ไปรับรู้ความจริงอะไรบางอย่างมันถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้ว มันทำร้ายจิตใจคุณมากๆนะคะคุณโสดนะแล้วก็ อาจจะเกี่ยวกับคุณอาจจะไปรู้ว่าคุณไปเป็น ความสัมพันธ์ซ้อนหรือว่ามัน เป็นความสัมพันธ์แบบ เราสามคนหรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะทำร้ายจิตใจคุณจริงๆนะคะในช่วงนี้นะคนโสดคุณค่อนข้างที่จะ เหมือนอยู่ในช่วงของการเยียวยานะคะความรู้สึกของตัวเอง ปรับสภาพจิตใจนะคะ กลับมาดูแลรักษานะคะความรู้สึกของตัวเองนะคะในตอนนี้นะ คุณน่าจะไปได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างนะคะ ว่าเขาทำอะไรที่ ใครคนนั้นนะคะที่คุณ เดี๋ยวนกขอขยาย Emperor ก่อนละกันเนาะคืออะไร ขยายอีกใบนึงอ๋อคนที่คุณคุยด้วยคนโสดนะ นั่นแหละเขาอาจจะเด็กกว่าคุณหรือคุณเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะคุณโสดก็คุณไปรับรู้มาว่า เขาอาจจะคบซ้อนคุยซ้อนนะคะอะไรอย่างเงี้ย คือซึ่งเป็นอะไรที่ทำร้ายจิตใจกันนะคะหรือคุณอาจจะไปคุยกับเขาแล้ว อาจจะไปรับรู้ว่าเขาไม่พร้อมที่จะ มีสถานะหรือชัดเจนอะไรกับเราได้นะคะคนโสดนะ จะเป็นสภาวะนี้เลยคือคุณก็แบบโอเคไม่เป็นไรเราก็ เสียใจนะคะผิดหวังนะคุณก็กลับมาดูแลตัวเองดีกว่าอยู่กับตัวเองดีกว่าด้วยความที่คนโสดชาวราศีมีนคุณก็เป็นคนที่ มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์แล้วก็ คุณก็กลับมานะคะเยียวยาความรู้สึกของตัวเองในตอนนี้นะคะในช่วงนี้นะ ทีนี้มาดูว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหาคุณไหมคนโสดนะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะในช่วงนี้ The Hermit ค่ะ ห้าไม้นะ สองดาบนกรู้สึกว่าจะมีคนเข้ามามากกว่า2คนนะคะ จะมีคนเข้ามาหาชาวราศีมีนคนโสดมากกว่า2คนแน่นอนเพราะมันมีมากเห็นไหมคะห้าไม้เข้ามา รุมมาตุ้มคุณ คุณก็เหมือนกับ ไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจนะคุณก็ดูอยู่เหมือนกันนะคะ คุณก็เรียนรู้นะคะแต่ถามว่าคุณจะเลือกใครหรือยังเพราะมีสองดาบคุณไม่ได้เปิดใจขนาดนั้นหรือคุณยังไม่พร้อมที่จะเลือกหรือว่าตัดสินใจที่จะคบใครแบบจริงจังนะคะในตอนนี้นะ คุณอยู่ในสภาวะที่ อาจจะอารมณ์แบบ หวงพื้นที่ส่วนตัวอยากจะอยู่กับตัวเองหรือว่าโลกส่วนตัวสูง นะคะในช่วงนี้นะคุณโสดนะคะก็แน่นอนมีช้อยมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณ ได้เลือกและตัดสินใจนะคะในตอนนี้คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงาน นะ โฟกัสการงานนะคะการประสบความสำเร็จ ในเรื่องของงานอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนในช่วงนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอดูแนวโน้มนะคะแนวโน้มของคุณหน่อยละกันเนาะว่าประมาณไหนนะ แนวโน้มประมาณไหนคะ ความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ อาจจะมีการวนๆเวียนๆกลับมานะคะหมายถึงคนที่เคยจบกันไปแล้วคนคุยคนที่เคยคบก็ตามนะคะเขาอาจจะคิดถึงคุณอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อยากจะกลับเข้ามาหาคุณด้วยนะคะแนวโน้ม10ถ้วยนะ แต่ต้องระวังนะคะ ถ้าคนคนนี้ไม่ใช่ คนรักเก่าของคุณ หรือว่าใช่ก็ตามนะคะ ต้องดูว่าเขามีอะไรปิดบังคุณหรือเปล่าเพราะมี7ดาบขึ้นมาเนี่ยนกเกรงว่าเขาจะมีครอบครัวแล้วนะคะขอให้ ชาวราศีมีนนะคะ เช็คให้ดีนะถ้าไม่ใช่คนเก่าก็อาจจะเป็นคนไกลชาวต่างชาติคนในเครื่องแบบนะคะ นะก็ ขอให้เช็คดีๆนะคะว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือยังแค่นั้นเองถ้าเราสนใจเขาอยากจะ คุยอยากจะคบอยากจะศึกษาดูใจเขานะคะก็จะประมาณนี้นะคะคนโสดชาวราศีมีนนะคะในช่วง15วันแรกของเดือนเมษายนค่ะ เราไปดูกันต่อนะคะสำหรับคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับสถานะคนคุยนะคะ สถานะไม่ชัดเจนนะของชาวราศีมีนนะคะในช่วง 1-15 นะคะเดือนเมษายนนี้นะคะ ครึ่งเดือนแรกนะคะ โอเคมาดูกันนะคะพลังงานของคุณนะ ค่ะนกก็เปิดหน้าไพ่ออกมาแล้วนะคะ คนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะคุณน่าจะ กำลังคิดนะคะจัดการหรือว่าหาวิธีการที่จะ หาทางออกให้กับตัวเองอยู่ก็ได้นะคะในตอนนี้นะคือคุณอาจจะ รู้สึกอึดอัดหรือว่า ติดอยู่กับความรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะคนที่คุณคุยด้วยนะคะคุณอาจจะอยากให้โอกาสเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นะคะในบางท่านเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยซ้ำนะแล้วก็ คุณมีการคิดตัดสินใจนะคะว่าจะ ควรที่จะ ลงทุนในความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะคนที่คุณกำลังที่จะคุยด้วยนะคะเริ่มต้นที่จะสานสัมพันธ์กันเนี่ยนะ ถามว่าคุณรู้สึกดีไหม รู้สึกดีนะคะ10เหรียญขึ้นมาเนี่ยคุณก็ ไพ่ตกนะคะใบนี้นะ คุณก็อยากจะพูดอยากจะคุยกับเขาอยากจะ สานความสัมพันธ์กับเขาไปก่อนแล้วก็เหมือนอยากจะขยับความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ ซึ่ง ขอดูต่อ เป็นยังไง คุณอาจจะ มองการไกลนะคะมองว่าความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะพัฒนาไปถึงขั้นแบบจริงจังได้ไหมเป็นครอบเป็นครัวได้ไหมเพราะตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะอาจจะคุยกันอยู่นะคะคุณกับเขาอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ นะ ในบางท่านก็เป็นการกลับมาเริ่มต้นคุยกันใหม่ นะในบางท่านก็เพิ่งจะเริ่มคุยกัน นะ คุณก็ ถามว่า เป็นยังไงต่อขอดูซิ ความสัมพันธ์มันนิ่งๆอะนะคะถามว่าผูกพันไหมรู้สึกผูกพันรู้สึกเคมีตรงกันนะคะกับคนคนนี้แต่มันนิ่งเหลือเกินมันความสัมพันธ์มันไม่ค่อยขยับซึ่งคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันไปอีกขั้นหนึ่งมันก็ไม่เป็นแบบนั้นนะคะนะ ขอดูนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ มาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะคุณไปเจอกับความสัมพันธ์ในบางท่านก็ไปไปกลับกลับนะคะ หายไปนิ่งไปกลับมาคุยใหม่หายไปนิ่งไปกลับมาคุยใหม่อะไรประมาณนี้ในบางท่านก็เพิ่งเริ่มคุยกันมาดูเขารู้สึกยังไงกับ ชาวราศีมีนคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะคนที่คุณนึกถึง Three of Cups นะคะTemperance นะ The Hierophant เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะคะเขาเหมือนกับว่าเขาก็ไม่อยากจะรีบในความสัมพันธ์นี้เขาอยากให้แบบมีการคบหาพูดคุยกันไปก่อนนะคะเรียนรู้คุณไปก่อน แล้วก็ ถามว่าจริงจังไหมก็อยากจะจริงจังนะ เขามองว่าคุณเป็นคนดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ อาจจะ คือเป็นคนที่แบบว่าเขาให้เกียรติคุณอะนะ นกรู้สึกอย่างนั้นนะคะเพียงแต่ว่าเขาอะอยากจะเว้นระยะห่างกับคุณให้มันพอเหมาะพอดีนะคะ นะแล้วก็มีการพูดคุยกันเจอกันบ้างนะคะแบบ คุยกันแบบนี้ก่อน นะคะเขารู้สึกดีๆกับคุณละค่ะนะเขาชอบคุณนะคะเป็น Page of Cups ขึ้นมานะ ขอดูนะคะว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกเขาในช่วงที่มีการเว้นระยะห่างกันหรือว่าพูดคุยกันผ่านเครื่องมือสื่อสารเนี่ยคือเขาก็พิจารณาคุณนะ คือการ ในบางท่านการกลับมาครั้งนี้ของเขานะชาวราศีมีนนะนกรู้สึกว่าเขาอาจจะจริงจังมากขึ้นหลังจากที่แบบ อาจจะรู้สึก ความสัมพันธ์นี้ไม่มั่นคงซะเลยพร้อมที่จะ หลุดมือหรือต้องประคับประคองอยู่เสมอๆเนี่ยมันอาจจะจริงจังขึ้นกว่าครั้งก่อน นะคะ เขาอาจจะอยากจะพิจารณาความสัมพันธ์นี้นะคะแต่ว่าคือเหมือนกับในช่วงนี้ก็เรียนรู้ศึกษากันไปก่อนนะคะสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณคือเขาก็อยากมีคุณอยู่ในชีวิตแหละอยู่ในความสัมพันธ์แหละอยากพูดอยากคุยนะคะก็คาดหวังในความสัมพันธ์นี้เช่นกันนะคะแต่เขาอยากจะมีเวลาที่จะเรียนรู้นะคะซึ่งกันและกันมากกว่านี้นะคะถามว่าเขาจริงจังกับคุณไหมก็อยากจะจริงจังนะถ้าในบางท่านนะคะขออภัยค่ะ ในบางท่านนะคะมีการกลับมาคือเขาก็จะจริงจังกว่าครั้งก่อนด้วยนะคะสำหรับคนที่มีการไปกลับในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอยู่ในช่วงของการชั่งใจตัดสินใจดูนิสัยคุณอยู่ก็ได้นะคะเรียนรู้คุณอยู่ก็ได้นะ ทีนี้มาดูกันนะคะ คนคุยสถานะไม่ชัดเจนขอดูว่าแนวโน้มล่ะคะ แนวโน้มคุณกับเขาอะ เป็นอย่างไรคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาต่อได้นะคะ ต่อให้มันมีความยากลำบากนะคะนกรู้สึกว่าเขาให้โอกาสความสัมพันธ์นี้รวมถึงคุณด้วยที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะความสัมพันธ์นี้มันมีเกณฑ์ที่จะ มันพัฒนาได้นะมันไปต่อได้นะคะมันสามารถที่จะให้โอกาสกันที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้นะคะคือมันต้องผ่านช่วงที่ยากลำบากไปก่อนระหว่างคุณกับเขาอะนะ ซึ่งก็มีแนวโน้มนะคะที่มันจะมั่นคงขึ้นกว่านี้ นะคะก็จะมีการได้พูดได้คุยกันมากขึ้นเปิดใจคุยกันมากขึ้นนะ แนวโน้มมันก็มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนานกรู้สึกว่าโอเคคุณก็คุยไปก่อนนะคะสำหรับ ชาวราศีมีนนะคุณคุยไปก่อนศึกษาเรียนรู้กันไปก่อนคุณไม่ต้องไปรีบนะคะเพราะยังไงมันมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาต่อได้นะแล้วมันก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังได้ด้วยนะคะเนี่ย The World นะคุณกับเขาก็ อาจจะมีช่วงระยะทางนะคะที่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์หรือว่า อาจจะอยู่ไกลกัน ซึ่งมันสามารถที่จะไปต่อกันนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่ดีด้วยนะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ ชาวราศีมีนนะคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะเรามาดูกันต่อนะคะคนมีคู่นะ ค่ะสวัสดีนะคะคนมีคู่นะคะชาวราศีมีนเรามาดูกันนะคะพลังงานความสัมพันธ์ของคุณในช่วง15วันแรกนะคะของเมษายนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ กับคู่ของคุณนะ เรามาดูกันนะThree of Swords ค่ะ The Hierophant 7เหรียญนะคะ Seven of Pentacles เนาะแล้วก็มี Four of Cups ในช่วงนี้นะคะก็อาจจะมี ความไม่ได้ดั่งใจนะคะการทะเลาะการพูดที่ทำร้ายจิตใจกันนะคะในความสัมพันธ์ต้องนิ่งให้มากนะคะต้องมี เหมือนกับต้องมีการอารมณ์อร่วยกันนะคะสำหรับคนมีคู่นะคือ มันต้องมีคือคนเราอยู่ด้วยกันนะคะคำพูดก็สำคัญนะคะคำพูดก็สำคัญนะ ต้องมีการให้เกียรติกันนะจริงๆคือแบบ เพราะว่าในการพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างนะคะมันทำร้ายคู่ของคุณหรือ คู่ของคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำร้ายคุณนะคะก็พลังงานสลับกันได้นะ ไพ่บอกว่าต้องให้เกียรติกันนะคะคือต้องให้อภัยกัน นะในความสัมพันธ์นุกรู้สึกว่ามันจะมีใครสักคนหนึ่งนะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วรู้สึกว่าทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ค่อยชอบในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งทำนะคะ ก็ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมาเป็น คนกลางที่จะเคลียร์ให้ด้วยเลยนะเนี่ยความรักมันยังอยู่ตรงนั้นค่ะแต่ไม่พูดไม่คุยกันนะคะมีปัญหาเกิดขึ้นนะมีการทำร้ายจิตใจกันอาจจะ คิดถึงขั้นอยากจะจบความสัมพันธ์อยากจะหยุดความสัมพันธ์นี้ซะนะคะ คือ มันมีพลังงานของความที่อีกฝ่ายหนึ่งทำไม่ได้ดั่งใจอีกฝ่ายหนึ่งจริงๆนะคะในช่วงนี้เกิดพลังงานของความเหนื่อย ของการเก็บความรู้สึกนะคะอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ได้รับความยุติธรรมกับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะในช่วงนี้เลยนะคะ ขอดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะคนรักของคุณนะคะ เขาก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่เขายังคงความรู้สึกว่ายังเป็นครอบครัวเดียวกับคุณอยู่นะคะเขาก็คาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้นะคะต่อให้เขาจะเป็นคนที่แบบ โอเคอาจจะมีเรื่องของการแทรกแซงนะคะจากมือที่3บุคคลที่3นะคะคือเขาอาจจะเป็นคนที่เนี่ยออกแนวเจ้าชู้ friendly หรือมีคนเข้าหาเขาเยอะอะค่ะด้วยความที่เขาอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดีนะคะ คารมดีนะคะคนคนนี้ก็ นะเขาก็ยัง คือต่อให้เขาจะมีใครเข้ามานะคะเขาก็ยังคงความเป็นครอบครัวเดียวกับคุณอยู่นะ เขาก็จัดการนะคะทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางแหละนะ เขาไม่อยากให้คุณเครียดนะคะเขาพยายามที่จะปรับตัวอยู่นะคะที่จะปรับปรุงตัวเองนะคะ เขาพยายามที่จะนิ่งเขาพยายามที่จะไม่ให้มันเกิดปัญหาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะคู่รักของคุณคนรักของคุณ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ คือพลังงานสลับกันได้นะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ เขาไม่อยากให้คุณไปเครียดหรือว่าตัดสินนะคะ ตัดสิน เขาจากการที่คุณแบบ จากความคิดของคุณเองก็ได้นะคะคือเขาไม่อยากให้คุณด่วนตัดสินเขานะคะเขาก็เหนื่อยเหมือนกันเขาพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคะเขายังรักคุณและมองเห็นคุณค่าของคุณนะคะในตัวคุณอยู่เช่นกันนะคะคุณมีอะไรเขาก็อยากให้คุณพูดคุยกับเขานะคะแล้วก็ เหมือนกับว่าไม่อยากให้เก็บเอาไว้นะคะแล้วก็ไปคิดเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดปัญหานะคะ เขาก็อยากได้รับความยุติธรรมจากคุณเช่นกันนะคะอยากให้คุณได้พูดได้คุยนะคะเขาอยากจะมีความสัมพันธ์นี้นะเขาไม่อยากจะเสียคุณไปนะเขาก็ยังรักคุณนั่นแหละนะชาวราศีมีนนะต่อให้มันจะเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามนะ เนี่ยเขาพยายามที่จะเยียวยาพยายามที่จะปรับตัวเพื่อให้ ได้ดั่งใจคุณแล้วก็ ให้ความสัมพันธ์อะมันไปต่อได้เขาก็อยากเอาอกเอาใจคุณนะ สิ่งที่เขาจะบอกคุณก็คือเขาไม่อยากให้คุณตัดสินเขาโดยที่ยังไม่ได้พูดได้คุยกันอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้เรามาดูนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ของชาวราศีมีนนะ คนมีคู่คุณกับคู่ของคุณค่ะขอดูแนวโน้มค่ะ โอ้ย ไพ่หลุดออกมาเลยนะคะ สามใบก่อน คือแนวโน้มความสัมพันธ์อ่ะมันยังรักกันอะค่ะสุดท้ายแล้วคุณกับเขาก็คือคู่กันนั่นแหละนะยังรักกันยังมีความรักที่มั่นคงให้กันอยู่ตรงนี้นะคะเป็นราชาเหรียญนะแล้วก็หกไม้ก็คือคาดหวังว่ามันจะไปต่อได้ นะคุณกับเขาอาจจะมีเกณฑ์นะคะคนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้พูดได้คุยได้ง้อกันได้หันหน้าเข้ามาคุยกันมากขึ้นนะคะ ก็ยังมีความรักที่มั่นคงให้กันค่ะแนวโน้มนะ ยังมีความแบบผูกพันกันนะคะทางด้านจิตวิญญาณนะคะยังรักยังมั่นคงเห็นไหม เพิ่งพูดว่ามีความแบบผูกพันกันทางด้านจิตวิญญาณก็ขึ้นมาคือราชาเหรียญกับราชินีเหรียญนะคะเป็นไพ่คู่กันในสำรับแล้วก็มีดีไฮวินเทรสขึ้นมาเนี่ย พวกคุณสื่อสารกันทางความรู้สึกแทบจะได้เลยนะหมายถึงว่า ความรู้สึกมันตรงกันมัน คุณคิดถึงเขาเขาคิดถึงคุณมันรับรู้ได้นะคะคุณเป็นคู่กันนะแล้วก็มีไพ่สองถ้วยขึ้นมาอีก คือแนวโน้มอ่ะก็ไม่ได้ไปไหนอะค่ะมันแค่เป็นอารมณ์ที่แบบ น้อยอกน้อยใจหรือไม่คุยกันนะคะมันก็ทำให้เกิดปัญหาแต่แนวโน้มความสัมพันธ์คือเป็นสามถ้วยขึ้นมานะคะคืออะไรนะคะที่เคยทำ ร้ายจิตใจกันทำให้เสียใจผิดหวังในความสัมพันธ์นี้นกรู้สึกว่ามันจะมีการได้ปรับความเข้าใจกันนะคะได้ง้อกันได้คุยกันมากขึ้นนะคะได้แสดงออกความรักความรู้สึก ดีๆให้กันมากยิ่งขึ้นนะคะแนวโน้มก็ไม่ไปไหนนะคะสำหรับคนมีคู่นะ ยัง อาจจะได้พูดได้คุยกันมากขึ้นนะคะได้แสดงความรักต่อกันมากขึ้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีคู่นะชาวราศีมีนนะคะในช่วง15วันแรกนะคะโอเคค่ะยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปนะคะขอบคุณทุกการรับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ